สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูน้ำจะพาเด็กๆทำการทดลองวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะทำการทดลองผักกาดเปลี่ยนสี เด็กๆมาดูอุปกรณ์กันนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ เด็กๆดูเลยค่ะ เป็นผักกาดนะคะที่เราจะใช้ อันนี้เรียกว่าผักกาดขาวค่ะเด็กๆ อ่า อันต่อไปนะคะ อันนี้นะคะเรียกว่าแก้ว บีกเกอร์นะคะ ที่เป็นใช้สำหรับการทดลองทางวิทยาศาสตร์ แต่ถ้าเด็กๆไม่มีนะคะ ใช้เป็นแก้วพลาสติกใสๆธรรมดาก็ได้ค่ะ จะเป็นแก้วประมาณแบบนี้นะคะ ก็ได้ค่ะ อ่ะ อันที่สามนะคะ ก็จะเป็นน้ำเปล่าค่ะเด็กๆ น้ำเปล่านะคะ อ่า อันที่สี่นะคะ จะเป็นสีผสมอาหารนะคะ คุณน้ำมีหลายสีเลย ก็คือมีสีผสมอาหารนะคะ มีคุณน้ำที่คุณน้ำใช้ก็คือจะมีสีชมพู สีส้ม แล้วก็มีสี สีม่วงค่ะเด็กๆ อันนี้คือเป็นแบบน้ำนะคะ แต่สีผสมอาหารนะคะ เป็นแบบซองก็มีค่ะเด็กๆ อันนี้คือเป็นสีผสมอาหารเป็นแบบซองนะคะ เด็กๆ มีหลายสีเลยนะคะ เด็กๆที่บ้านเด็กๆมีสีไหนก็ใช้อ่าได้นะคะ เป็นแบบผงก็ได้ หรือจะเป็นแบบน้ำนะคะ มีสองแบบนะคะ เด็กๆ อ่า ทีนี้เราจะมาทำการทดลองกันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆหยิบน้ำนะคะ ขวดน้ำนะคะ เทใส่ลงไปในแก้วบีกเกอร์นะคะ เทไปนะคะ เทไปพอประมาณนะคะ กะเอาค่ะเด็กๆ ประมาณสักเกือบครึ่งแก้วก็ได้นะคะ คุณครูน้ำเทใส่หมดเลยนะคะ สามแก้ว อ่า อันนี้ดันมีนะมีสีอยู่แล้ว อ่า แต่คุณครูน้ำมีแก้วเปล่าอีกหนึ่งใบ คุณน้ำเทใส่ด้วย อ่า ดูสิ เฉลี่ยน้ำไม่เท่ากัน อันนี้ อันนี้มีน้อย คุณน้ำขออันนี้เทใส่หน่อย อ่า อ่ะ อันนี้คุณครูน้ำจะเทใส่ อ่า คุณน้ำใช้สีเขียวเห็นไหมคะ สีเขียวเทใส่ในขวดแก้วนี้ ค่ะ สีเขียว ค่ะ เทใส่ในแก้ว แล้วก็อีกอันนึงใช้เป็นสี สีม่วงค่ะเด็กๆ น้ำใช้สีม่วงนะคะ เป็นสีผสมอาหารสีม่วงนะคะ เทลงไปเลยค่ะ อ่า เทลงไปแล้วนะคะเด็กๆ อ่า คราวนี้จะใช้สี สีแดงค่ะเด็กๆ อ่า สีชมพูค่ะ นี่คือสีชมพูค่ะเด็กๆ สีชมพู ต่อไปจะใช้สี อันนี้สีส้มค่ะเด็กๆ อ่า สีส้มใกล้เคียงกับสีชมพูเลยเด็กๆ ดูสิคะ อ่า ขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนสำคัญ เราจะใช้ ผักกาดค่ะเด็กๆ ผักกาดนะคะ เราแกะค่ะเด็กๆ แกะค่ะ เบาๆค่ะ แกะเบาๆค่ะ นี่ค่ะ แกะผักกาดให้เป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ไปในแก้วเลยค่ะ วางลงไปเลย ใส่ลงไปในแก้วนะคะ นี่นะคะ ทุกอันเลยค่ะ ทุกแก้วเลย ใส่ลงไปนะคะ อ่า นี่นะคะ แก้วสีชมพูนะคะ สีชมพูอ่ะ ต่อไปนะคะ แก้วต่อไปจะเป็นแก้วสีม่วงนะคะเด็กๆ สี สีม่วง เบานะคะเด็กๆ เพราะว่าไม่งั้นมันจะแตกค่ะเด็กๆ ใบมันจะแตก อ่า นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไป อ่า ทีนี้เราได้ครบแล้วเห็นไหมคะเด็กๆ เรามี ผักกาดที่จุ่มลงในน้ำสีอยู่สี่ สี่แก้วเห็นไหมคะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะ เดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้น เด็กๆลองดูนะ ต่อไปว่ามันจะมีอะไรขึ้น ตอนนี้เราทำเสร็จแล้วขั้นตอนของการทดลองของเรานะคะ เดี๋ยวเด็กๆกลับมาดูตอนที่ อ่า ผักกาดมันดูดสี ทำไมมันถึงดูดสีแล้วค่อยมาคุยกันนะคะ อ่า เด็กๆคะ การทดลองของเราเสร็จแล้วเห็น สิ้นสุดลงแล้วนะคะ ทีนี้เด็กๆลองมาดูนะคะ คุณครูน้ำจากการที่คุณครูน้ำทดลองไว้แล้วเมื่อกี้ และคุณน้ำปล่อยทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะเด็กๆ ยี่สิบ นาทีเกิดอะไรขึ้นเด็กๆลองมาดูสิคะ เด็กๆลองดูคะ ใบไม้เห็นไหมคะเด็กๆ เห็นไหมคะ มีสีเห็นไหมคะ เมื่อเปรียบเทียบกับผักกาดขาวที่เราแช่ลงไปเห็นไหมคะ อันนี้คือใบผักกาดขาวที่เราแช่ลงไปในสีส้ม อันนี้คือใบผักกาดที่เรายังไม่ได้แช่ในสีนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ความแตกต่างเห็นไหมคะเด็กๆ อ่า นี่คือผักกาดดูดสีเห็นไหมคะ ทำไมผักกาดถึงดูดสีได้เด็กรู้ไหมคะ ค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ จะมีเป็น ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ จะมีเป็นสันเขาเรียกว่าเป็นสาย อ่า สายอาหารค่ะเด็กๆ เหมือนที่เราเวลาเรากินข้าวลงไปเห็นไหมคะ ถ้าเป็นเด็กๆ เป็นตัวเราก็คือเราเราทานข้าวลงไปมันก็จะดูดซึมลงไปในร่างกายเหมือนกันค่ะ อันนี้คือสีอ่าน้ำผสมลงไปในสีอาหาร ผักกาดก็จะทำการดูดสีขึ้นไปเลี้ยงอะไรคะ ขึ้นไปเลี้ยง ลำต้นของตัวเองนะคะ เด็กเห็นไหมคะ การเปลี่ยนแปลงของทุกสีเลย อันนี้คือสีชมพู เด็กเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มีการดูดซึมขึ้นไปนะคะ มีการดูดซึมเอาสีผสมอาหารขึ้นไปเด็กๆดูนะคะ อ่า เด็กลองดูนะคะ ดูสีม่วงดูสิ สีม่วงมีการดูดซึมขึ้นไปไหมคะเด็กๆ อ่า มีการดูดซึมขึ้นไปเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะมองเห็นไม่ไม่ชัดมากนะคะ ยังไม่ชัดมาก อ่า สีเขียวก็เริ่มแล้วค่ะเด็กๆ เริ่มมีการดูดซึมขึ้นไปแล้วนะคะ ค่ะ ดูนะคะเด็กๆ มาที่ใบเห็นไหมคะ จะมีเป็นใบเขียวๆ เห็นไหมคะเด็กๆ นี่ค่ะ นี่คือการดูดซึมของสีนะคะ ผักกาดดูดสีนะคะ เอ ทีนี้เด็กๆลองดูสิคะ ถ้าเด็กๆทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืน หนึ่งคืนนะคะ เด็กๆจะเห็นความแตกต่างจากคุณน้ำมากเลย เด็กๆจะเห็นว่าสี อ่าผักกาดเนี่ยสามารถดูดสีขึ้นไปอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ซึ่งตอนนี้คุณน้ำมีเวลาทำแค่ ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็เลยได้ประมาณแบบนี้ ก็คือให้เด็กๆเห็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเด็กๆอยู่บ้าน เด็กๆลองทำตั้งทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วเด็กๆค่อยมาดูผลการทดลองที่เด็กทำว่าอ่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยเพียงไหนเนาะ แล้วก็เด็กๆทำเสร็จแล้ว ส่งคลิปให้คุณครูน้ำดูหน่อยนะคะ คุณน้ำอยากรู้ว่าเมื่อเด็กๆทิ้งไว้ อ่าเวลานานกว่าคุณน้ำ คุณน้ำทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที ได้ผลประมาณแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเด็กๆทิ้งไว้หนึ่งคืน ผลออกมาจะเป็นยังไง คุณครูน้ำรอชมคลิปของเด็กๆอยู่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ผักกาดดูดสี